3สิ่งนะคะที่ยิ่งทำยิ่งจนนะคะกลับมาพบกับปุ้มนะคะที่เพจ Kunpoom นะคะ วันนี้ปุ้มมี อะไรมาคุยกันนะคะ สามสิ่งนะคะที่ยิ่งทำเนี่ยจะยิ่งทำยิ่งจน มีอะไรบ้างนะคะอย่างแรกเขียนมา อย่างแรกก็คือ3ข้อห้ามยิ่งทำยิ่งจนอยากรวยนะคะอยากรวย มันดูขัดแย้งเนาะทำไมอยากรวยแล้วยิ่งอยากรวยแล้วก็จะยิ่งจนลงนะคะ ในการทำธุรกิจนะคะโดยประสบการณ์ปุ้มเองเนี่ยเวลาเราจะเลือกทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ถ้าคุณเริ่มต้นด้วยความที่ว่า อยากจะรวย หรือว่าเห็นคนอื่นขายดีนะคะแล้ว อยากรวยตามคนอื่นนะคะถ้าเริ่มต้นด้วยความอยากรวย ส่วนมากพอเวลา มีปัญหาอะไรขึ้นนะคะก็ เอ้ยกูไม่รวยเหมือนคนอื่นแหละ ก็จะแบบว่ารู้สึก ท้อแท้ นะคะท้อแท้นะคะ รีปุ้มลิสมานะคะคือความอยากรวยเนี่ย นะคะถ้าใช้เป็นตัวนำในการค้าขายนะคะในการค้าขายเนี่ย จะทำให้การค้าเนี่ยคือคล้ายๆว่า คุณจะยอมแลกทุกอย่างเพื่อเงินนะคะคุณอาจจะเอาของไม่ดีมาขายหรือว่า ซิกแซกลูกค้านิดหน่อยนะคะเพื่อให้ได้เงินเพิ่มขึ้นอีกนะคะเพราะว่าแบบเราจะโฟกัสไปที่ รวยแบบว่าเงิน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 ใช่ไหม มันจะไปผิดทางนะคะ ปุ้มจะบอกคุณเวลาโฟกัสเรื่องเงินนะ คุณให้ใช้เงินเป็นตัวชี้วัดตัววัดผล คืออะไร พอเวลาเราบอกว่าลูกค้าของเราเนี่ยเวลาได้สินค้าแล้วต้องมีความสุขความสุขมันวัดผลไม่ได้นะคะความสุขมันวัดผลไม่ได้แต่เงินวัดผลได้นะคะอย่างเช่น ลูกค้าพอใจสินค้าหรือไม่ให้คุณดูที่ยอดขายนะคะว่ายอดขายขายดีแสดงว่าสินค้าของคุณเนี่ยพอใจลูกค้าพอใจนะคะแต่ถ้าคุณไปทำแบบสอบถามแบบ มีความสุขหรือไม่ไอความสุขมันวัดผลไม่ได้เพราะฉะนั้นเวลาพูดถึงเรื่องเงินนะคะให้เป็นตัวชี้วัดในการทำกิจการของคุณว่า เฮ้ยเดือน แบบว่าอย่างปุ้มนี่เวลาออกสินค้าอะไรออกมาแล้วมียอดขายปุ้มก็จะรู้ว่าเรามาถูกทางแล้วเรามาถูกทางแล้วลูกค้าซื้อของเรานะคะ เงินเป็นเครื่องชี้วัดหน่วยชี้วัดแต่ถ้าคุณไปโฟกัสเรื่องเงินนะคะปุ้มยกตัวอย่างเวลาคุณสมมติคุณขายลูกชิ้นนะคุณโฟกัสแต่เรื่องอยากรวยคุณก็จะไปหาลูกชิ้นที่ราคาถูกอะค่ะต้นทุนต่ำ แล้วก็พยายามที่จะมาดัดแปลงซิกแซกให้ขายแพงๆเพื่อที่คุณจะเห็นว่าเงินส่วนต่างตรงเนี้ยมันทำให้คุณรวย แล้วแม่งเจ๊งทุกราย หรือเห็นคนอื่น ที่บ้านปุ้มเป็นแบบว่าปุ้มเป็นคนราชบุรีนะคะคนดำเนิน เห็นคนอื่นปลูกองุ่นแล้วรวย อ่ะขายเจลก็ได้ ขายไอ้แมสอะขายเจลอะเห็นแล้วรวยแบบว่ากูรวยแน่อีรอบนี้ ลงทุนเจลลงทุนซื้อแมสแล้วเป็นไงตอนนี้แมส จากกล่องละ800นะคะแมสสีฟ้ากล่องละ800เหลือกล่องละ50แยกในปากซอยปุ้มเนี่ยยังขายไม่หมดเลยอะจากกล่องละ800เหลือกล่องละ50นะคะ อันนี้คือคุณแบบว่าโฟกัสไปที่เรื่องแต่ว่ากูอยากรวยกูจะทำอะไรรวย กูจะขายอะไรให้รวย เวลาเริ่มทำธุรกิจเริ่มนี้ แถวนี้คน ซื้อน้ำแข็งเข้ามาทุกคนเลยว่ะแต่ไม่มีร้านน้ำแข็งกูขายน้ำแข็ง เริ่มที่ ปัญหาลูกค้าแล้วก็ตอบโจทย์อย่าไปคิดว่า เฮียร้านนั้นแม่งขายไข่เจียวรวยกูทำมั่ง คุณไม่รู้บางทีเขามี ฟาร์มไก่ของแม่เขาต้นทุนไข่เขาถูกคุณไม่รู้เบื้องหลังเพราะฉะนั้นไปเริ่มที่ปัญหาลูกค้าก่อน นะคะ แล้วใช้เงินเป็นตัวชี้วัดเงินก็คืออะไร ขายดีพอขายดีกูมาถูกทางแล้ว กูขายอันนี้แหละใช่ กูช่วยคนได้มากขึ้นกูมีลูกค้าเยอะขึ้นธุรกิจคุณมาถูกทางเงินเป็นตัววัดผล แล้วมันเป็นอะไรที่คนยอมรับอันนี้ปุ้มพูดตรงๆนะ เงินเป็นอะไรที่คนยอมรับเป็นตัวชี้วัดความสุขวัดผลไม่ได้นะคะความสุขวัดผลไม่ได้นะคะ แล้วเราใช้เงินเพื่อคัดกรองคนคัดกรองลูกค้าได้นะคะ คัดกรองลูกค้าได้เช่นอะไร เวลาคุณ จะขายอะไรอะ ขายนี่อาหารทะเลแบบ เอานี่ไข่ปลาคาเวียร์ไข่ปลาคาเวียร์นะ คุณไปเอาไอคาเวียร์เนี่ยมาผัด แล้วให้คนกินถูกๆเนี่ยนะ ลูกค้าก็ไม่กินเพราะว่ามันไม่รู้เรื่อง มันคาวมันกินไม่เป็น ปุ้มเคยไปกินคาเวียร์นี่กินไม่เป็น ไม่รู้มันไม่อร่อยแล้วมันแพงนะคะ พอคาเวียร์ไปขายแพงๆในโรงแรมเขาก็จะคัดกรองลูกค้าที่กินคาเวียร์เป็น กินเนื้อไปกินของสดซาชิมิอะไร ไอ้พวกที่เป็นเขาเรียกว่าตาถึงลิ้นถึงเนี่ยมันก็จะไปกินของพวกนั้น คัดกรองลูกค้า นะคะเพราะว่า ถ้าคุณเอา ของไปขายให้คนที่เขากินไม่เป็นตาไม่ถึงลิ้นไม่ถึง เขาก็จะมาคอมเพลนคุณแล้วคุณก็งงว่ากูก็ทำอย่างดี กูก็ใช้วัตถุดิบอย่างดีแซลมอนอย่างดีทำไมลูกค้ายังไม่พอใจลูกค้ามันไม่กินแซลมอน ลูกค้าชอบกินปลานิลทอดอย่างนี้ลูกค้ามันคนละกลุ่มเพราะฉะนั้นเงินเป็นประตูด่านแรกที่คัดกรองสินค้าหรือลูกค้าเข้ามาคุยกับคุณนะคะ ปุ้มขายแฟรนไชส์ให้นักลงทุนที่คนที่จะมีทุนเข้ามาอยู่ที่ เกือบแสน คนที่มีเงินแสนนี่คุยเป็นธุรกิจอีกอย่างหนึ่ง นะคะ ธุรกิจ ก็จะคุยแบบธุรกิจใหญ่ เป็นยังไงมันขายยังไงมันอะไรยังไงถ้าเอาลองเริ่มต้นก่อนเทสอะไรยังไงเงินเป็นประตูด่านแรกของการคัดกรองสินค้านะคะถ้าคุณอยากได้ฝนตกขี้หมูไหลขายถูกไปเลยนะคะ แล้วคุณค่อยไปกรองกันทีหลังเทกันเข้ามาเลยก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเงินเป็น เหมือนแบบว่าคุณจะไปซื้อรถ โชว์รูมโตโยต้ากับโชว์รูม โรลส์รอยอย่างเงี้ย ประตูด่านแรกเนี่ยจะคุณเข้าโรลส์รอยเนี่ยคุณลูกค้ามันมีตังระดับหนึ่งนะ ก่อนที่มันจะเข้าไปมันไม่ได้ทะเลอร์ทะล่าเข้าไปว่าโรลส์รอยขายอยู่กับ โตโยต้านิสสันรถญี่ปุ่นอ่ะมันคนละราคากันเพราะฉะนั้นมันราคาหรือ ราคาเนี่ยเป็นประตูด่านแรกของการคัดกรองลูกค้านะคะเพราะฉะนั้น เงินนี่ เข้าใจใหม่นะคะเงินคือตัวชี้วัด ว่าธุรกิจของคุณมาถูกทาง2คัดกรองลูกค้าที่คุณอยากจะได้ระดับนั้นๆนะคะ คัดกรองลูกค้าแล้วก็เงินใช้เพื่อขยายผลขยายผลยังไงอย่างเช่น คือคุณต้องบอกเลยว่า เงินเนี่ยมันเป็นอะไรที่คนยอมรับกันพอเวลาคุณดู มีเงินเนี่ย เวลาคุณอยากจะขยายกิจการหรือว่าจะพูดอะไรอะเงินจะทำให้คุณคำพูดคุณมีน้ำหนักขึ้น นะคะ จากที่มาเจอกันนี่ไม่เคยรู้จักเลยแต่พอรู้ว่าลูกค้าคนนี้รวยความคิด คนที่คุยด้วยเนี่ยเปลี่ยนไปส่วนมาก เพราะฉะนั้น เงินมันเป็นอะไรที่ต้องยอมรับว่ามันทรงพลังนะคะแต่ว่าถ้าตัวคุณเองรู้เรื่องนี้ก็อย่าใช้ ความทรงพลังของเงินเนี่ยเข้าใจผิดนะคะอย่าคิดว่าเฮ้ยเราจะต้อง แม่ง ขายรวยอะแม่งรวยแม่งก็ไม่กำหนดด้วยว่ารวยยังไง กูก็รู้แค่รวยอีกนะคะรวยเอาขายได้เดือนละ300,000หรือกำไร ใช่ไหม ขายยังไงกำไรเดือนละ300,000มันก็จะ ต้องชี้แจงออกมาแบบถ้ารวยคำเดียว งงมากแม่นะคะไม่รู้จะยังไงนะคะตัวคุณก็มั่วไอธุรกิจมันก็เลยไม่มีแบบแผนกูคิดแค่ว่ากูขายดีกูคิดแค่กูรวย นะคะอย่างนี้ไม่ได้อย่างแรกอย่าอยากรวยนะคะให้อยากที่จะแก้ปัญหาลูกค้า อยากที่จะว่าขายดีเพื่อที่จะชี้วัดว่าสินค้าของเราเนี่ยมันมาถูกทางเว้ย แล้วที่กูทำอยู่เนี่ย มันโอเคมันได้กำไรจริงๆนะคะ แล้วก็มันตอบโจทย์ลูกค้านะคะอยากรวยไปแล้วนะสองดูรวยนะคะดูรวย นะ ลุงก็ลิสต์มาดูรวยนี่แม่งเข้าใจยาก เอาอย่างนี้ปุ้มจะบอกว่าเวลาคุณใช้ของแบรนด์เนมนะ ของแบรนด์เนม มันจะมีกลุ่มคนที่ว่า ใช้ของแบรนด์เนมแบบว่าดูดี ดูดี อีพวกคนที่ใช้ของแบรนด์เนมดูดีเนี่ย มันก็จะมีความสุข ความสุขนั่นก็แม่งมาพร้อมกับรายรับรายจ่าย คือมันไม่ได้ซื้อของแบรนด์เนม แบบถูลู่ถูกกังอะ ซื้อแบบว่า ผมจะ ซื้อแบบมีปัญหา กับการเงินอยู่แล้ว แล้วก็ไปซื้อแบรนด์เนมมาใส่เพื่อ ให้คนอื่นดูว่า คุณรวยอย่างเงี้ยมันจะยิ่งทำให้ ชีวิตมันมีปัญหาการเงินมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นคนใช้แบรนด์เนมเนี่ยดูดีเนี่ยบางคนใช้แบรนด์เนมเอามารีวิวนะคะ บางคนใช้แบรนด์เนมเพื่อไปติดต่อธุรกิจนะคะเขาเอาไปต่อยอดเพราะฉะนั้นแบรนด์เนมของคุณน่ะ คุณก็ต้อง ปุ้มโอเคนะถ้าคุณใช้กระเป๋าแบรนด์เนมใส่เพชร หรืออะไรก็ตาม เพื่อที่จะไปต่อยอด นะคะ คุณตัดชุดแบบ 8,000 เลยก็ได้เพื่อที่วันนี้คุณจะไปพบลูกค้าคนสำคัญแล้วมันทำให้คุณนะปิดดีลได้อีก10 ล้าน นะคะขายคอนโดได้หรือว่าขายรถได้อันนั้นไปต่อยอดนะคะเป็นการลงทุนนะคะ แต่ถ้าคุณจะซื้อของแบรนด์เนมเพื่อที่จะให้ อีเจี๊ยบ อีพิมพ์ดูว่า กูก็มีนะอย่างเงี้ยมาผิดทางนะ มันจะยิ่งทำให้คุณน่ะมีภาระหนี้ การเงินคุณเละมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น ใส่ปลอมแล้วดูดีก็ยังมีเยอะ ดูดีอ่ะ อย่าไปดูรวยแต่ดูดีนะคะ มันอยู่ที่ไม้แขวนด้วยรสนิยมเทสด้วยคลาสด้วยแต่คืออย่าให้มีปัญหาด้านการเงินนะคะ ถ้ามันจำเป็นจะต้องมีปัญหาด้านการเงินจริงๆให้คุณมั่นใจว่าสินค้า แบรนด์เนมที่คุณจะซื้อเนี่ยมันไปต่อยอดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นปุ้มก็บอกเลยค่ะว่า บางคนซื้อนาฬิกาเพื่อการลงทุนนะคะไอปาเต้ฟิลิปอะไรที่แม่งเรือนเป็นล้านหรือเปล่าเนี่ยปุ้มไม่แน่ใจเวลาขายออกเนี่ยนะคะมันราคามันไม่ตกนะคะบางคนเล่นนาฬิกาเนี่ยกระเป๋าชาแนลบางรุ่นนะคะเอามาสะพายปิดดีลลูกค้าได้ตอนขายก็ยังได้กำไรนะคะอันนั้นคนละเรื่องอันนั้นลงทุนนะคะเขาดูรวยนะคะแล้วเขาในความที่เขาดูให้คนดูรวยเขาลงทุนไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแต่เราไปเห็นเขามีเนี่ยไม่ใช่ว่ากูซื้อเกทับแม่งเลยแล้วก็การเงินคุณจะมีปัญหานะคะถ้าคุณใส่ทองให้คนเชื่อถือเวลาคุณไปค้าขายอันนั้นเป็นการลงทุนแต่ถ้าคุณใส่ทองเพื่อให้คนรู้ว่ากูก็มีระดับหนึ่งนะจ๊ะวันหนึ่งเวลาคุณขัดสนการเงินแล้วคุณไม่ได้ใส่ทองคุณจะไม่อยากออกไปไหนเพราะว่าคุณไม่อยากตอบคำถามว่าทองไปไหนหมดแล้ววะเอาสร้อยคอเคยเห็นใส่เส้นเท่านี้หายไปไหนแล้ววะช่วงนี้ขายไม่ดีหรอเห็นเงียบๆเห็นไหมมันเป็นคำมันเป็นบ่วงให้คุณอะพอมันอยู่มันเป็นตัวบอกกับคนอื่นว่ากูรวยพอมันหายไปโอ้มึงไม่รวยแล้วเหรอมันตัวคุณเองอาจจะเครียดหรือเปล่ากับการแบบว่าคนนั้นคนนี้มามองเงี้ยเอ้ามึงไม่มีทองใส่ขายไปแล้วเหรอต้องดิ้นรนไปหาทองปลอมมาใส่อีกนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะซื้อใส่ก็ให้เป็นการแบบว่าลงทุนวันนี้จะต้องไปติดต่อลูกค้าอะไปชวนลูกค้าทำธุรกิจอะไรอาจสมมติบางกลุ่มก็มีแชร์ลูกโซ่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะใส่เห็นไหมเป็นธุรกิจของเขานะคะแบรนด์เนมเมื่อก่อนผมเคยซื้อกระเป๋ามาลงทุนนะคะซื้อมาใช้ด้วยแล้วก็ขายก็ได้กำไร 1,000 2,000 อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอย่าไปอยากดูรวยนะคะมันอันตรายมากนะคะเพราะว่าพอขึ้นแล้วมันลงลำบากนะคะอย่าไปอยากรวยสองอย่าไปอยากดูรวยนะคะแล้วก็อันสุดท้ายนะคะอันนี้สำคัญนะคะอันนี้สำคัญมากอย่าไปด่าคนรวยนะคะหลายๆคนนะคะบอกว่าอยากรวยอยากรวยอยากรวยนะคะนั่งมอไซค์ไปสี่แยกเจอ BM ป้ายแดงนะคะอะไร X3 เงี้ยในใจคิดแล้วแบบแม่งเฮ้ยขับรถเหี้ยแม่งทำเป็นแอคอย่างเงี้ยในใจไปเป็นแบบว่าไม่ชอบขี้หน้าอย่างเงี้ยพยายามปรับอารมณ์คุณให้เป็นเพื่อนกับพวกเขาให้เป็นมิตรกับพวกเขา ให้เป็นมิตรกับพวกเขาว่า เฮ้ยวันหนึ่งเราก็จะต้องแบบ มีแบบนี้แล้ววะมันเป็นยังไงวะอะไรเงี้ยคือให้ไปแบบรู้สึกว่าไปเป็นมิตรกับพวกเขาไปรู้สึกว่า คือไงคนแบบว่าเรานี่บอกให้คนรวย เมื่อก่อนบุ้มเป็นนะแม่งโคตรหน้าหมั่นไส้เลย ทำเป็นรวยอะไรอย่างเงี้ยกูก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ขับรถญี่ปุ่นมากูไม่ค่อยมีปัญหาพอขับเบนซ์ขับอะไรมารู้สึกว่าแม่งขี้แอคว่ะอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกเนี้ยอย่าให้มีนะคะอย่าให้มีแทนที่คุณจะไป ดูว่าเขาขี้แอคอะไรเงี้ยคุณไปเรียนรู้เวลาเขาพูด ท่าทางของเขาทำไมเขาถึงไปจุดนั้นได้อย่างเงี้ยนะคะ ไป คือคนเนี่ยมันไม่ได้ดี 100% หรอกค่ะถึงเขารวยเนี่ย ก็ขอให้คิดแค่ว่าเอ้ยการที่เขาไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยเขามีดีอะไรแล้วเราก็ไปเรียนรู้ตรงนั้นนะคะไม่ใช่ว่า คนรวยนี่มันต้องแม่งดีร้อยด้านมันไม่ใช่นะคะมันต้องดีทุกด้านเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนเรานี่แหละค่ะ เพราะแต่เราชอบจะแบบปุ้มนี่ชอบจะไปเหมือนหมั่นไส้ไปมองในจุดที่ว่า แม่งมึงก็รวยสิมึงจะพูดอะไรก็พูดได้นะคะความคิดอันนี้ตัดไปนะคะให้ไปย้อนดูเปลี่ยนไปย้อนดูใหม่ว่า เฮ้ยการที่เขาไปจุดนั้นได้ character เขาเป็นยังไงวะเขาดูไม่ค่อยสนใจใครเขาดูแบบว่าหยิ่งหยิ่งหรือว่าเขาดูไม่สนใจคำพูดของใครเขามุ่งตรงไปยังธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยคือไปเรียนรู้ character ของเขาว่าเขาคิดอะไรเขาทำอะไรทำไมถึงทำให้คนคนนี้ผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้ร่ำรวยไปอยู่ถึงจุดนั้นได้นะคะเพราะฉะนั้น อย่าไปรังเกียจคนรวยนะคะอันที่3นะคะ เจอทีไรก็ไม่ค่อยพอใจนะคะไปแหมทำมาใส่ทองทำมาใส่กระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย ปุ้มเป็น <laughs> เมื่อก่อนนะคะก็จะแบบว่าไม่ค่อยชอบก็คิดใหม่ว่าเฮ้ยทำไมเขาถึง รวยมาได้วะธุรกิจอะไรวะ ลองถามดิพี่เป็นไงคะแบบแล้วทำเกี่ยวกับอะไรคะอันเนี้ยรู้เห็นไหม อ๋อทำเกี่ยวกับ อาหารทะเลอุ้ยธุรกิจอาหารทะเลแม่ง work ขนาดนี้เลยเหรอวะเห็นไหมเก็บข้อมูลไป พี่แล้วแบบ ขายยังไงอะคะเนี่ยมึงไม่ต้องไปรังเกียจเขาไปดูว่าเขาทำยังไงจะได้รวยเหมือนเขา พอเจอคนจนเนี่ยแหมสงสารอยากจะไปผูกมิตรมากพอเจอคนรวยเกลียดทันที ใช่ไหมก็จะอยากเป็นมิตรก็อยากเป็นมิตรกับสองคนเลยสิมันเป็นยังไงมันทำไมไม่ได้อะ สรุป3ข้อ ยิ่งทำยิ่งจนอยากรวยเริ่มธุรกิจด้วยความอยากรวยเอาเงินเป็นที่ตั้ง เจอปัญหาระหว่างทางล้มแน่นอนนะคะสองดูรวยนะคะ จะต้อง ให้มันยิ่งใหญ่ใหญ่โตเข้าไว้นะคะพูดอะไรใหญ่โตตลอดพอเวลามันล้มมันร่วงลงมานี่ไม่อยากคุยกับใครกันเลยนะคะ เพราะว่ามัน ฟอร์มมันเยอะ จัด ไปทำไว้เยอะมากพอมันล้มนี่พูดอ้อมๆแอมๆไม่ค่อยอยากคุยกับใคร เขาไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกเราเนี่ยแหละรู้สึกกับตัวเราเองนะคะ แยกแยะ ให้ออกที่ปุ้มพยายามอธิบายคุณวันนี้มันไม่ใช่ว่า อ้าวแล้วเคยบอกว่าต้องแต่งตัวดูรวยไม่ใช่น้ำลงทุนนะคะเป็นการลงทุนเป็นปิดดีลกับลูกค้านะคะ ไปสภาพเหมือนแบบว่า เขาเรียกอะไรอะ เอเย่นค้ายาหรือว่าดูแล้วขโมยตังกูแน่นอนธุรกิจ ร่วมกับธุรกิจกับอีนี่นะคะก็ไม่ใช่ แต่งตัวนั้นไปเพื่อดีลธุรกิจนะคะดูรวยแบบนั้นโอเค แต่ไม่ใช่ดูรวยให้ตัวเองกระอักเลือดนะคะ แล้วก็สุดท้าย ไม่ด่าคนรวยนะคะไปญาติดีกับคนรวยไปล้วงความลับไปดูว่า มันใช้ชีวิตยังไงวะ มันกินอะไรวันวันหนึ่งเอ้ยทำไมมันใส่เสื้อยังไงมันแต่งตัวอะไรยังไง character ยังไงที่ทำให้ มันจากคนธรรมดาแบบเราเนี่ยก้าวไปสู่ ความร่ำรวยก้าวไปสู่เศรษฐีได้นะคะนิสัยเศรษฐีแบบนั้นน่ะมันมีอะไรนะคะก็ไปญาติดีกับเขาไว้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ